พระพุทธเจ้ายังมีความโกรธอยู่ไหมครับ
มันต้องโกรธนะครับโกรธเกิดจากอะไรเกิดจากตามีตาเลยครับ มีพอมีตาเห็นแล้วชอบใจมีไหม ไม่ชอบใจมีไหมไอ้ที่ไม่ชอบใจคือโกรธเพราะงั้นทุกคนจะต้องตาบอดหรือไง ใช่ไหม มันถึงจะไม่โกรธนะครับ เพราะฉะนั้นจะเป็นพระอรหันต์จะเป็นพระเจ้าก็ต้องโกรธครับตรงนี้ยืนยันนี่คือความจริงแต่มันต้องมีรากฐานเหตุและผลมีโกรธโกรธยังไงไม่โกรธไม่โกรธยังไงไม่ใช่ว่าสิ่งนี้ไปบิดเบือนต้องกล้าพูดนี้ไม่โกรธไม่ได้ครับตราบใดยังมีรูปนามเมื่อมีรูปนามก็ต้องมีอายตนะถูกไหมเมื่อมีอายตนะนะครับก็ต้องมีผัสสะเมื่อมีผัสสะวิญญาณก็ทำงานผ่านผัสสะโดยเอาอายตนะคือตาเนี่ยเห็นรูป ตาที่เห็นรูปชอบใจนะครับมันอาศัยผัสสะ ในการเห็นรูปเนี่ยเขาเรียกจักขุวิญญาณนะครับถ้าถูกใจก็เรียกว่าราคะตาเห็นรูปไม่ชอบใจมีไหม มีไอ้นั่นแหละเขาเรียกว่ามันเป็นจักขุวิญญาณที่เกิดความไม่ชอบใจเขาเรียกว่าปฏิฆะไอ้ปฏิฆะเนี่ยคืออะไรโทสะ คือความไม่ชอบใจ แต่พระเจ้าเนี่ยเป็นอะไรเป็นอิฐเป็นปูนนะครับพระอรหันต์เป็นอิฐเป็นปูนนะครับ ใช่ไหมฮะ ก็คือเป็นคนนะครับเมื่อเป็นคนก็ย่อมมีตาเห็น มีตาเห็นความโกรธมีไหม มันต้องมี แต่ว่ามันเป็นการมีที่ไม่ได้โกรธแบบคนทั้งหลายครับ
และโกรธแบบพระอรหันต์เป็นอย่างไรครับ
คนทั้งหลายมันโกรธโดยเอาอารมณ์เข้าไปเขาเรียกว่าสมุทัยไปตามอารมณ์ตัวเอง ขาดการพินิจพิจารณาแต่พระองค์เจ้าพระอรหันต์มีการพินิจพิจารณาแต่นี้ความโกรธไม่ได้หรอกแต่ความโกรธนั้นมันไม่สามารถทำให้ท่านเนี่ยไหลไปกับกระแสอย่างพระเจ้านี่มีโกรธ มีโลภ มีกิเลสอันนี้ถูกแต่นั่นมันเป็นเรื่องของมนุษย์ แต่ว่าท่านเอาอยู่ไหมเอาอยู่ก็อยู่เอาอะไรอยู่ก็ใจที่มีตัณหาเข้ามามันก็จบมันมีอยู่แล้วกระบวนการมันต้องมีตัณหาต้องมีอุปาทานต้องมีภพ ในหลักรูปนามเนี่ยแต่ท่านเอาอยู่นะครับท่านไม่ไหลไปในกระแสของอารมณ์ที่เกิดขึ้นมาจากใจมันไม่จบ ท่านได้แก้ไขมันแล้วมันอยู่ได้ แต่ถ้าอันใบอย่างนี้เราเห็นชัดทุกคนต้องมีโทสะกับราคะเป็นเบื้องต้น
ถ้ามีคนมาแย้งว่าพระอาจารย์รู้ได้ยังไงเป็นพระอรหันต์หรือ
เคยเป็นพระอรหันต์จะเป็นอะไรแล้วแต่ไอ้นี่ถามอย่างโง่ๆนะครับพระอรหันต์เป็นคนไหมพระอรหันต์มีตาไหม เมื่อมันมีตาอย่างเงี้ยมันมองเห็นถูกใจมีไหม ไม่ถูกใจมีไหมก็นั่นไงถูกใจก็เป็นกามชอบเป็นราคะไม่ถูกใจก็เป็นปฏิฆะเป็นโทสะก็เป็นอัตตกิลมถานุโยคตัวเลยนี่ไงครับกูไม่จำเป็นต้องเป็นพระอรหันต์แต่รู้เข้าใจว่ามนุษย์เป็นอย่างนี้ไม่ว่าเป็นพระอรหันต์เป็นพระเจ้าแต่กูมีความรู้ไงแล้วเข้าใจแล้วพูดให้มึงฟังแล้วมึงก็ต้องเข้าใจด้วยดิว่าเฮ้ยคนมันเป็นอย่างนี้สัตว์ก็เป็นอย่างนี้เฮ้ยมึงรู้ทำอย่างนี้มั้งวะ อันนี้ไม่จำเป็นนะต้องเป็นอรหันต์ใช่ไหมแต่มันรู้ทำให้ขยายให้ ไอ้กะโหลกกะลานี้ฟังได้
โอเคเอาแค่นี้ เนื่องจากว่าวิดีโอ
พระพุทธเจ้า
ต้นฉบับเนี่ยเรา หาไม่เจอ อันนี้ท่านเอามาเพื่อที่จะ โต้แย้ง หรืออธิบาย อาจจะฟังไม่ค่อยรู้เรื่องเพราะว่าท่านเบลอหน้าไว้แล้วก็ทำให้เสียงมันไวขึ้น ถ้าพอจับใจความได้เดี๋ยวถ้าหาวิดีโอที่เป็นต้นฉบับได้เดี๋ยวจะนำมาให้ดู อย่างที่บอกไว้ว่าให้ดูเพื่อที่จะนำมาเทียบเคียงกับพระไตรปิฎกที่เราสาธยายไป เพื่อจะได้ ยืนยันว่าสิ่งที่นำมายกตัวอย่างเนี่ย ไม่ได้คิดขึ้นเอง แล้วก็ไม่ได้ไปเอาที่ไหนมาอ้าง แต่มี ภิกษุเลยก็แล้วกันพูดเอาไว้อย่างนี้ เราก็จะได้เห็นว่าที่บอกว่าณปัจจุบันเนี่ย ไม่อ่านพระไตรปิฎกแล้วมีผลอย่างไร ซึ่ง ก่อนหน้านี้ ที่เคยบอกว่ามีพระออกมาพูดว่าพุทธเจ้ามีความไม่พอใจยังมีความโกรธ อันนั้นมหาเถรสมาคมประชุมกันแล้วก็ออกหนังสือ แล้วก็เรียกไปปรับทัศนคติใหม่ พูดอย่างนี้ไม่ได้ แต่องค์นี้ไม่ใช่บอกว่าพุทธเจ้ามีความโกรธอย่างเดียวมีราคะด้วย มีโทสะด้วย มีความโลภด้วย <laughs> เอาสิ เพราะฉะนั้นเราก็ลองพิจารณาดูว่าที่เราสาธยายพระไตรปิฎกมาเนี่ยมีประโยชน์หรือไม่มีประโยชน์ เรามีความเข้าใจอย่างไรกับการพูดของภิกษุรูปนี้ ประมาณนี้ อันนี้คือความสำคัญของการสาธยายพระไตรปิฎกความสำคัญของการที่ ถ้าไม่ยึดถือพระไตรปิฎกแล้วจะเกิดอะไรขึ้น อย่าว่าแต่ฆราวาสแม้นักบวช ก็เป็นแบบนี้พูดแบบนี้กล่าวแบบนี้ นำคำตถาคตมาเทศ บวชในศาสนาของตถาคต นำคำตถาคตมาเทศมาแสดงแล้วก็กล่าวตู่ตถาคต ว่าตถาคตยังเป็นผู้มีราคะ ยังเป็นผู้มีโทสะยังเป็นผู้มีโมหะ ประมาณนี้ ในส่วนที่เราสาธยายไปวันนี้ใน เล่มที่20ก่อนที่จะจบ ในช่วงท้าย ตถาคตได้แสดงแนวทางการปฏิบัติที่ชื่อว่าปฏิปทา3อย่าง3ประการ อย่างหยาบอย่างเหี้ยมหาญแล้วก็อย่างกลาง ในส่วนอย่างหยาบแล้วก็อย่างเหี้ยมหาญนั้นเป็นนอกพระพุทธศาสนา เป็นการประพฤติปฏิบัติของนักบวช นอกพระพุทธศาสนาเป็นการทรมานตนให้ลำบากเปล่า แล้วก็เป็นมิจฉาทิฏฐิ ที่เขามีความเห็นว่าการประพฤติปฏิบัติแบบนี้จะทำให้สามารถที่จะตัดละกิเลสได้ เป็นความคิดที่เป็นมิจฉาทิฏฐิประมาณนี้ ส่วนปฏิปทาอย่างกลางที่ตถาคตแสดงนั้นเป็นสัมมาทิฏฐิ ในเบื้องต้นก็คือสติปัฏฐานสูตร ว่าด้วยการมีสติในฐานทั้งสี่ ก็คือฐานกาย ฐานเวทนาฐานจิตแล้วก็ฐานธรรมะ อันนี้เป็นปฏิปทาอย่างกลาง หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือมัชฌิมาปฏิปทา ก็ปฏิบัติที่เป็นทางสายกลางก็ได้ สัมมัปปทานสี่หรือสัมมัปปทานสูตร ว่าด้วยเรื่องความเพียรสี่ประการที่ปรากฏในสัมมาวายามะ สติปัฏฐานปรากฏในสัมมาสติ แล้วก็อิทธิบาท ก็คือความ สมาธิที่เกิดจากฉันทะและความเพียรสร้างสรรค์ ก็ จะจัดอยู่ในประธานก็ได้เพราะประกอบด้วยประธานสังขาร เป็นสมาธิ อินทริยสูตรหรืออินทรีย์5ประการ เริ่มต้นที่ สัทธินทรีย์ก็คือศรัทธา วิริยินทรีย์คือวิริยะแปลว่าความเพียร ศรัทธาหรือสัทธินทรีย์ สัทธินทรีย์จะมีกำลังมากกว่า จะตั้งมั่นกว่า เพราะอินทรีย์แปลว่าความเป็นใหญ่เมื่อใดก็ตามที่ความเชื่อความเลื่อมใสเป็นใหญ่ จะมีความตั้งมั่นของความเลื่อมใส จะไม่หวั่นไหวในคุณพระรัตนตรัย เมื่อศรัทธานั้นครอบงำจิตหรือจิตประกอบด้วยศรัทธา เป็นใหญ่ เอา ธรรมะอื่นแทรกแซงไม่ได้ อกุศลแทรกแซงไม่ได้ ใครก็ไม่สามารถที่จะทำลายศรัทธาตัวนี้ได้ ใครก็ตามใน31ภพภูมิไม่สามารถที่จะทำให้ศรัทธานี้หวั่นไหวได้ จึงชื่อว่าสัทธินทรีย์ วิริยินทรีย์คือความเพียร เมื่อมีความเพียรมุ่งมั่นเป็นใหญ่ ความเกียจค้านต่างๆไม่สามารถที่จะครอบงำจิตไม่สามารถที่จะแทรกแซงจิตได้ สตินทรีย์ก็คือสติ ความระลึกได้สมาธินทรีย์คือสมาธิที่ตั้งมั่น ปัญญินทรีย์ก็คือปัญญา ที่ตั้งมั่น เมื่อใดก็ตามที่เป็นกำลัง มีกำลังมาก จึงเป็นภาระ หัวข้อเดียวกัน จากนั้นก็เป็นเรื่องของโพชฌงค์7ประการ องค์แห่งการตรัสรู้ หนึ่งก็คือสติ ความระลึกได้ วิทยธรรมวิทยะก็คือความเลือกเฟ้น สอดส่องพิจารณาสอดส่องเลือก ธรรมะใดธรรมะหนึ่ง ซึ่งมีทั้งในส่วนที่เป็นกุศลแล้วก็อกุศล ถ้าเป็นกุศลก็ทำให้เจริญถ้าเป็นอกุศลก็พยายามละ แล้วก็มีความเพียร ในการที่จะละหรือในการที่จะทำให้กุศลเพิ่มพูนขึ้น เมื่อมีความเพียรทำได้แล้วก็เกิดปีติ เป็นความอิ่มใจ ปลื้มใจ กายสงบจิตสงบเป็นปัสสัทธิ จากนั้นสมาธิจึงเกิด เมื่อสมาธิเกิดจิตเป็นอุเบกขาคือวางใจเป็นกลางสิ่งใดเกิด ก็ไม่ยินดีไม่ยินร้าย ที่ท่านใช้คำว่าสักแต่ว่าเห็นสักแต่ว่าได้ยิน สักแต่ว่าได้กลิ่นประมาณนี้งั้นจิตต้องอยู่ในอุเบกขาสัมโพชฌงค์ วางใจเป็นกลาง ไม่ติดฝั่งใดฝั่งหนึ่ง จากนั้นก็เข้าสู่มรรค หรือว่าอริยมรรคมีองค์8ก็คือความเห็นชอบที่ชื่อว่าสัมมาทิฏฐิ การเห็นอย่างนี้ ก็คือเห็นว่า ปฏิปทาคือข้อปฏิบัติที่เป็นกลางหรือเป็นทางสายกลางเป็นข้อปฏิบัติที่ถูกต้อง มุ่งตรงสู่พระนิพพานอันนี้เป็นสัมมาทิฏฐิ มีความเห็นว่ารูปไม่เที่ยง เห็นรูปที่ไม่เที่ยงว่าไม่เที่ยง เห็นรูปที่เป็นทุกข์ว่าเป็นทุกข์ เห็นรูปที่เป็นอนัตตาว่าเป็นอนัตตา เห็นสลายตนะคืออายตนะภายในที่เป็นทุกข์ว่าเป็นทุกข์ที่ไม่เที่ยงว่าไม่เที่ยง เห็นตามความเป็นจริงอย่างนั้น นั่นชื่อสัมมาทิฏฐิ คือความเห็นชอบ สัมมาสังกัปปะดำริชอบ ในการดำริออกจากกามดำริออกจากความพยาบาท แล้วก็ มีความดำริ นะที่จะ ไม่เข้าสู่มิจฉาทิฏฐินะ เจริญสัมมาวาจา การเจรจา ที่เป็นไป ตามที่ตถาคตแสดงไว้ ว่าด้วยเรื่องของการไม่พูดเท็จไม่พูดคำหยาบไม่พูดส่อเสียดไม่พูดเพ้อเจ้อ แล้วก็พูดในกถาวัตถุ10ประการ ไม่พูดในติรฉานกถาเราสาธยายมาแล้ว ติรฉานกถาหรือเดรัจฉานกถา คำพูดที่เป็นไปเพื่อขวางการบรรลุมรรคผลนิพพานการเจริญภาวนา น่าจะประมาณ28เรื่องถ้าจำไม่ผิด เราสาธยายผ่านมา อันนั้นชื่อติรฉานกถา สัมมากัมมันตะการงาน นี้ก็ว่าด้วย ศีลข้อ1ข้อ2ข้อ3สัมมาชีวะเลี้ยงชีพชอบเลี้ยงชีวิตชอบ ในส่วนที่เป็นฆราวาส ก็ ว่าด้วยคุณสมบัติของอุบาสกที่ไม่ค้าขาย5อย่าง มิจฉาวนิชาการค้าขายที่ตถาคตไม่ แนะนำไม่สนับสนุนให้ทำ ไม่สมควรทำ5ประการ การเลี้ยงชีพที่ไม่ชอบหรือไม่ถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็ศีลธรรม แต่ในส่วนของพระสงฆ์นั้น สัมมาชีวะนี้กินความกว้างนะ พระองค์จึงไม่ได้แสดงไว้เหมือนข้ออื่นๆเพราะว่า กินความกว้าง ที่บอกว่ากินความกว้างเพราะว่า ถ้าเราไปสาธยายในพระไตรปิฎกเล่มที่9เราจะเจอ ติรฉานวิชา ติรฉานวิชาซึ่ง วิชาทั้งหมดที่อยู่ในติรฉานวิชานั้น เป็นมิจฉาอาชีวะ ไม่ใช่สัมมาชีวะสำหรับ ภิกษุหรือบรรพชิตประมาณนี้ สัมมาวายามะคือความเพียร เราสาธยายไปเมื่อกี้ผ่านมาเมื่อกี้ ก็คือสัมมัปปธาน4นั่นแหละก็คือความเพียร4อย่าง สัมมาสติก็คือสติปัฏฐาน4สัมมาสมาธิก็คือฌาน1ถึงฌาน4อันนี้เป็นปฏิปทาอย่างกลางก็คือมัชฌิมา ปฏิปทาเป็นทางสายกลาง ก็เป็นหัวข้อที่ปรากฏอยู่ในพระไตรปิฎกเล่มที่19ที่เราได้สาธยายจบไปนั้น มีรายละเอียดตามนั้นแต่อันนี้ท่านมาสรุปท้ายอีกทีหนึ่ง ว่าด้วยทางสายกลาง นะแล้วก็เรื่องของ ธรรมะ3ประการ อันนี้จะเห็นนะว่า เรื่องของการเป็นผู้ทำแล้วก็เป็นผู้ชักชวนแล้วก็เป็นผู้พอใจ ในพระสูตร อื่นๆที่เราสาธยายมา ทั้งเป็นผู้ทำเป็นผู้ชักชวนหรือผู้ ตามหมายความว่า ได้รับการชักชวนแล้วเชื่อแล้วก็ทำตามอันนี้ ก็ได้รับอานิสงส์ที่แทบจะไม่แตกต่างกัน อันนี้ว่าด้วยอกุศลกรรมบท10ประการ กายกรรม3วจีกรรม4แล้วก็ มโนกรรม3นะ จากนั้นก็ว่าด้วยเรื่องของธรรมะ3ประการ ที่เป็นเรื่องของสมาธิที่ประกอบด้วยวิตกวิจาร หรือไม่มีวิตกวิจารถ้ามีวิตกวิจารก็เป็นฌานที่1ถ้าไม่มีวิตกวิจารก็เป็นฌานที่2ที่3ขึ้นไป อันนั้นเป็นสมาธิที่พระองค์แสดงไว้ในสัมมาสมาธิซึ่งสมาธิเหล่านั้นเป็นไปเพื่อความสิ้นราคะสิ้นโทสะสิ้นโมหะ ทั้งหมด17ข้อ17ประการนี้ ประมาณนั้นเนาะก็เป็นอันจบใน พระไตรปิฎกเล่มที่20ก็ผ่านไปทั้งหมด กี่เล่มแล้ว17 18 19 20ทั้งหมด4เล่ม วันนี้ก็ขึ้น เล่มที่5เป็นเล่มที่21ก็ทยอยสาธยายแล้วก็ จะได้ อธิบายเพิ่มเติมในบางส่วนบางหัวข้อนะประมาณนี้ ก็คงจะอธิบายเพิ่มเติมประมาณนี้ให้ ท่านทั้งหลายได้เจริญภาวนาจนกว่าจะถึงเวลา อันเหมาะสมของแต่ละบุคคล ท่านใดที่มาด้วยเวลาเพียงน้อยนิดเพียงไม่กี่วัน เราก็ ปฏิบัติให้มากเจริญให้มาก โอกาสที่จะได้มาประพฤติปฏิบัติได้มาสาธยายร่วมกันนั้น ไม่ใช่หาง่าย โอกาสที่จะเกิดการสาธยายพระไตรปิฎก ต่อเนื่องปูพรมแบบนี้ เป็นโอกาสที่หาได้ยาก หลายคน มีความตั้งใจว่า เมื่อจบ หรือมาแล้วกลับบ้านไปจะไปอ่านพระไตรปิฎกต่อ ด้วยตนเอง ความเพียรมี แต่ว่ามี ไม่นาน โดยส่วนใหญ่แล้วจะมีไม่นาน ผ่านไป 2-3 วัน ความเพียรจะเริ่มลดลงเรื่อยๆ เพราะว่าหนังสือพระไตรปิฎก ที่บันทึกคำสอนของตถาคตนั้น ก็ไม่ได้ยากจนใครๆก็ไม่สามารถจะเข้าใจได้ ก็ไม่ใช่ว่าง่ายจนใครๆจะเข้าใจได้ทุกคน เป็นกลางๆต้องอาศัยความเพียรต้องอาศัยความอดทน ต้องอาศัยกำลังจาก พระสงฆ์แล้วก็จากเพื่อนผู้ปฏิบัติด้วยกัน หลายๆท่าน มาอ่านร่วมกันจึงมีกำลังใจ ถ้าเรามีศรัทธาคือความเลื่อมใส มี วิริยะคือความเพียรมีสติคือความระลึกได้มีสมาธิ คือจิตที่ตั้งมั่นมีปัญญาคือการรู้เห็นตามความเป็นจริงหรือเข้าใจในคำสอนของตถาคตนั้น ถ้าอินทรีย์ห้าข้อนี้มีไม่มากพอ การไปอ่านลำพัง ด้วยตนเองนั้นเป็นเรื่องที่ยากอย่างยิ่ง ที่ความเพียรจะตั้งมั่นที่ศรัทธาจะตั้งมั่น แต่การที่เรามาสาธยายพร้อมๆกันอย่างนี้ ก็เป็นกำลังซึ่งกันและกัน ช่วยส่งเสริมซึ่งกันและกัน ทำให้เรามีความเพียรที่จะอ่านที่จะทำความเข้าใจแล้วก็ที่จะประพฤติปฏิบัติ เพราะนั้นโอกาสอย่างนี้ที่บอกไว้ว่า ไม่ใช่โอกาสที่จะหาได้ง่าย มีโอกาสเราก็ประพฤติปฏิบัติให้ได้มากที่สุด ประมาณนี้ ท่านทั้งหลายได้เจริญภาวนาเป็นลำดับสืบต่อไป